สวัสดีครับ พี เอส ทู Autoglass เชียงรายนะครับ มาดูการขั้นตอนการเตรียมรถนะครับ ก่อนการติดฟิล์มนะครับ เวลารถที่เข้ามานะครับ มีฟิล์มเดิมนะครับ ช่างก็จะเอารถมาตากแดด <coughs> แล้วเราก็จะลอกฟิล์มครับ ลอกฟิล์มแล้วก็ใช้น้ำใช้น้ำยาติดฟิล์มเนี่ยครับ หมักบานหลังดึงฟิล์มหนึ่งชั้นนะครับ ตากแดดหมักบานหลังแล้วเราก็จะดึงฟิล์มอย่างเงี้ยครับ พอดึงฟิล์มออกมาแล้วมันก็จะไม่มีคราบกาวนะครับ ส่วนประตูข้างเราก็จะหมักน้ำนะครับ บานหน้าบานหน้าดึงไปแล้วนะครับ อันนี้มีอันนี้ก็กำลังหมักหมักน้ำนะครับ พอพอหมักบานหน้าเนี่ยครับ ลักษณะการหมักน้ำก็จะเป็นเราดึงฟิล์มมาหนึ่งชั้นนะครับ พอดึงฟิล์มมาหนึ่งชั้นเสร็จเนี่ยเนี่ยครับพอฟิล์มกรองแสงพวกนี้ครับมันจะมีหลายชั้นเนาะเราดึงมาหนึ่งชั้น แล้วอีกชั้นหนึ่งเนี่ยพอเราพอเราหมัก ดึงไว้แล้วเราเอาตากแดดไว้นะครับ แล้วเราค่อยมาดึงอีกชั้นหนึ่งนะครับ พอเราดึงอีกชั้นหนึ่งครับ นี่ครับ มันจะมันจะไม่เป็นกาวนะครับ พอมันมันไม่ค่อยเป็นกาวเนี่ยครับ หรือกาวก็จะน้อยมาก แต่ต้องตากแดดนะครับ ถ้าไม่ตากแดดมันไม่ออกครับ เนี่ยครับแล้วช่างก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ พวกนี้ครับ นี่ครับ พอเราดึงเนี่ยเดี๋ยวช่างก็จะดึงหมดนะครับ พอหลังจากเราดึงเสร็จ ดึงเสร็จเนี่ยครับ ช่างก็จะล้างรถนะครับ ล้างสีภายนอก เป่าฝุ่นรถลูกค้านะครับ ก่อนเอาไปติดตั้งฟิล์มในห้องฟิล์มนะครับ การที่เราล้างรถเนี่ยมันจะมีฝุ่นเกาะที่ตัวรถน้อยลงนะครับ เวลาไปติดตั้งเนี่ยมันก็จะเป็นฝุ่นน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับคันนี้กำลังติดตั้งอยู่ในห้องติดฟิล์มนะครับ นี่ครับคันนี้ติดตั้งบานหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบานหน้ารถที่มีไข่ปลาหรือ หรือเนี่ยครับจุดพิษลูกน้ำพวกนี้นะครับ เราติดตั้งเราจะไม่เว้นจุดนะครับ ติดเต็มขอบทุกบานครับ บานประตูก็ติดเต็มขอบครับสำหรับการติดฟิล์มในห้องแอร์ดียังไงนะครับ ห้องแอร์ ห้องปรับอากาศเนี่ยเวลาติดตั้งฟิล์มนะครับ ความเย็นจะไปกดฝุ่นให้มันลอยต่ำนะครับทำให้ฝุ่นที่ไปเกาะในระหว่างที่ช่างติดตั้งฟิล์มเนี่ยครับมันก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบฟิล์มนะครับ ช่างก็จะออกแบบจากด้านนอกนะครับ สำหรับการออกแบบฟิล์มประตูเนี่ยครับ เราก็ไม่ได้กรีดฟิล์มที่ตัวรถนะครับ คือช่างจะ mark จุดเสร็จ mark จุดเสร็จเราก็ตัดขอบบน ตัดขอบบนเสร็จเราก็จะเอาช่างก็จะมาแปะกระจกตามด้านข้างห้องติดฟิล์มเนี่ยนะครับ ก็แล้วใช้ตัดที่กระจกที่ร้านนะครับ ไม่ได้ตัดแบบกรีดลงบนตัวรถนะครับ อันนี้ช่างก็จะตัด ตัดขอบด้านบนนะครับ นี่ครับเวลาตัดขอบด้านบนแล้วพอเอาไปติดตั้งครับเราก็เลยจะติดตั้งให้มันเต็มขอบครับทุกบานไม่ให้มีแสงลอด ส่วนขอบกระจกด้านบนเนี่ยครับเราจะเราจะติดให้มันมิดนะครับ อันนี้ดูขอบกระจกเดิมนะครับเนี่ยครับขอบขอบกระจกเดิมเนี่ยเวลามามาจากมารถเวลาติดตั้งจากที่อื่นหรือจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากช่างเขาจะเว้นขอบอย่างเงี้ยครับเป็นเซนเลยครับแต่ว่าของเราติดตั้งเนี่ยเราจะติดตั้งแบบมิดขอบเลยครับเหลือแค่นิดเดียวครับ ชิดขอบนี่เลยครับ อันนี้ช่างกำลังประกอบบานหน้านะครับพวกกล้องมองหลัง คำแนะนำหลังการติดตั้งฟิล์มนะครับบานหน้าเลยครับเอา ความเพื่อความชัวร์นะครับเราก็จะเอากล้องเวลาลูกค้ามีกล้องหน้ารถเนาะเราก็จะไปติดที่กระจกมองหลังก่อนหรือว่าถอดเก็บไว้ก่อนสำหรับรถที่มันติดไม่ได้นะครับเพราะว่าฟิล์มมันจะพองครับระยะเวลาก็หนึ่งเดือนครับเอาชัวร์ นี่ครับส่วนด้านนอกก็กำลังเตรียม เตรียมรถอยู่ครับเตรียมรถเพื่อติดตั้งนะครับก็จะล้างสี ฝุ่นเป่าฝุ่นทุกคันครับ